สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ โอ โอ ที วี นะครับผมโอเค <coughs> วันนี้ก็เป็นคลิปแรกกันนะครับ เราก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition นะครับ คือภาคนี้จะไม่มีเสียงนะครับเพราะเดี๋ยวผมใส่ เบ้าหูฟังอยู่นะครับ โอเคครับ ไปเลย ไป อ้าวแหลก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 มาแล้ว โอเค นี่คือบ้านผมที่ยังสร้างไม่เสร็จ เฮ้ยห้ามดูห้ามดู ไปไม่ให้ไม้นี้ดิ แบ่งไม้นี้ไป หมดเลยก็ได้ มันก็โคอีก ทอส เหล็ก ก็ สติ๊ก เออ แบ่งไปยี่สิบหกอัน วันนี้หนองจอกเลยอะ วันนี้ไปไหนดี จะมา เออ เออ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  ทองไม่พอ หมวก อืมอืมเออใช่ ไม่ลืมแคสเกมเลยชิบหายแล้ว อย่าว่ากันเลยนะ โอเคพอดีอ่าไปไปไป สิบสามเหล็กแบ่งไปยี่สิบพอดี ไป นี้ก็จะไปหาอะไรสักอย่างทำอ้าวลงไง อ๋อนี่อุ้ยโคเต็มบ้านเลย จะไปเออไปไป ไปไหนวะ เดี๋ยวมันจะรู้ มีต้นไม้หนึ่งต้นตรงสูงตรงนี้สิ จะได้มาไว้บ้านตรงนี้ อ่าวันนี้ก็จะไปเหมือนจะไปฆ่าสัตว์แต่ไม่มีสัตว์ให้ฆ่า ฆ่าอีแกะนี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยอ๋อ พอดีอีแกะ เก็บ <laughs> รวยแล้วกู เฮ้ยอยากได้วัว มันไม่ตายปกติหล่นมันต้องตาย หล่นมาหล่นมาไม่ได้ตายได้หล่นมาจะอ้วกเออแต่มาตอนนี้ไม่อ้วก ไปไปแล้วก็ฆ่าเลยฆ่าวัวนี่แน่ เนื้อมันหายไปไหนวะเนี่ย ไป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  เดี๋ยวทำไมใบต้นไม้อยู่ข้างล่าง อยากทำเค้กไว้กินอะ แล้วไข่มันจะเอาจากไหนวะ กลับบ้านเถอะเดี๋ยวหลงบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอาถือดาบใหญ่เลยเอา ถือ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 ดาบแหละ เร็วสิเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวจะมันนี่เหมือนจะมาสร้างบ้านนั่นแหละ แต่ ไอ้นั่นงบไม่พอ ทำไงดีทำไงทำไงดี เอาแล้ว อ่าเดี๋ยวขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอตัดคลิปก่อนนะครับ